ใจให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ ส่วนการจัดกิจกรรมวันเด็กในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังมีอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่มีกิจกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้ที่อื่นค่ะนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งชาติจัดกิจกรรมภายใต้แนวคิดเด็กกทมใฝ่เรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนนะคะภายในงานมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะที่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้และสัมผัสขณะที่ผู้ปกครองก็พาบุตรหลานมาร่วมงานอย่างคึกคักนะคะติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณ Kanlayawee W คล้ายหงส์ค่ะ เชิญค่ะ
การจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนะคะ ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Creative Mind ค่ะ และเด็กกรุงเทพมหานครเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนค่ะ เน้นกิจกรรมที่หลากหลายทั้งงานศิลปะแล้วก็การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ เด็กๆจากโรงเรียนต่างๆรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะทยอยพาเด็กๆมาที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครเขตจตุจักรกันอย่างต่อเนื่องเพื่อรอพิธีเปิดการจัดงานอย่างเป็นทางการจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีครับสำหรับครอบครัวท่านที่มาใหม่นะครับเชิญลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนก่อนนะครับ
ซึ่งการจัดงานวันเด็กปีนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด เด็กกรุงเทพมหานครใฝ่เรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนทำให้กิจกรรมที่นี่นะคะจะเน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศในภูมิภาคอาเซียนผ่านกิจกรรมที่แตกต่างกันค่ะเช่นการตอบคำถามหรืองานศิลปะอีกทั้งยังต้องการเน้นให้เด็กๆนั้นมี
กิจกรรมของเราหน้าเวทีนะครับ
Creative Mind รู้จักคิดสร้างสรรค์เป็นค่ะ ขณะเดียวกันยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปทำงานศิลปะต่างๆเช่นกระเป๋าขวดพลาสติกโคมไฟไหมพรมหรือแต่งหน้าคัพเค้กรวมถึงการร่วมสนุกกับเกมงานวัดต่างๆทั้งการปาโป่งหรือการยิงตุ๊กตาค่ะส่วนกิจกรรมภายในอาคารนั้นเด็กๆก็จะสามารถเรียนรู้เรื่องราวต่างๆของโลกวิทยาศาสตร์ศิลปะและห้องสมุดค่ะ ผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะคะว่าปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วค่ะที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนั้นจัดงานวันเด็กแห่งชาติและได้ปิดปรับปรุงไปค่ะซึ่งที่นี่นะคะถือว่าเป็นสถานที่เรียนรู้สำหรับเด็กๆทุกคนและถือว่าเป็นวันเด็กในทุกๆวันค่ะจึงขอเชิญชวนทุกคนนั้นมาเที่ยวงานวันเด็กในปีนี้ไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ
ค่ะก็ต้องเรียนผู้ปกครองนะคะว่าพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งที่หนึ่งนั้นถือเป็นที่รองรับความสุขให้กับเด็กกรุงเทพมหานครที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรมุ่งมั่นนะคะที่จะทำให้ที่นี่เป็นเหมือนห้องเรียนแห่งชีวิตห้องเรียนที่สวยสดงดงามเพื่อสร้าง Young Creative Mind วันเด็กปีนี้ 9 ถึง 10 อยากเชิญชวนผู้ปกครองให้พาน้องๆเด็กๆมานะคะในการที่จะมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติของเทพมหานครที่พิพิธภัณฑ์เด็กแห่งนี้ค่ะ ค่ะ
โดยก่อนการเริ่มเปิดให้คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวพาเด็กๆเข้ามาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนะคะผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมท่องเที่ยวและกีฬากรุงเทพมหานครค่ะยังได้นำเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครนั้นเข้าจัดเตรียมสถานที่เพื่อพร้อมต้อนรับเด็กๆตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาด้วยค่ะ กิจกรรมวันเด็กที่นี่นะคะ จะจัดขึ้นไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกา และในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีต่อเนื่องอีก1วันค่ะ ในช่วงข่าวต่อไปของ TNN24 นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความสนุกสนานของการเข้าร่วมกิจกรรมของเด็กๆที่นี่ได้ค่ะ
ค่ะ